วัยรุ่นหลายคนรู้ว่าตัวเองชอบอะไร สามารถทำในสิ่งที่ชอบนั้นได้แทบทั้งวันทั้งคืนไม่มีเบื่อ แต่บางครั้งพวกเขาก็ไม่รู้วิธีต่อยอดความชอบนั้นสู่การศึกษาต่อ จนกลายเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเอง เพราะความไม่รู้นี่แหละทำให้หลายคนต้องยอมปล่อยมือจากสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วหันไปเลือกเรียนในสาขาวิชาที่คิดว่ามองเห็นปลายทางได้ชัดกว่า แต่บางคนก็ไม่สามารถก้าวเดินไปบนเส้นทางที่เลือกได้ตลอดรอดฝั่ง ต้องวกกลับไปเริ่มต้นใหม่ เสียทั้งแรงและเวลา บางรายหนักกว่านั้นคืออดทนเรียนไปจนจบ แต่ไม่ได้เอาความรู้ที่เรียนมาใช้ประกอบอาชีพ ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลาดแรงงานไทยมีสถิติชัดเจนว่าพบการทำงานไม่ตรงสายการเรียนสูงถึงร้อยละ สี่สิบสี่ เลยทีเดียว ปัญหานี้นอกจากจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าจ้างของคนทำงาน ยังส่งผลให้เกิดปัญหาระดับชาติ คือภาวะการขาดแคลนแรงงาน หรือปัญหาการผลิตกำลังคนที่มีศักยภาพไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการเป็นต้น เราอยากรู้ว่ามีคนอยู่มากแค่ไหนที่เชื่อว่าการได้เรียนในสาขาที่ชอบและที่ใช่ ได้ทำงานในสิ่งที่ตรงใจ เป็นปัจจัยสำคัญของการประสบความสำเร็จในชีวิต เราได้จัดทำแนะแนวโพลขึ้น เพื่อสำรวจความเห็นในประเด็นนี้ ซึ่งโพลก็ช่วยยืนยันว่ามีกลุ่มตัวอย่างถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่คิดว่าการเรียนตามสายที่ชอบมีผลสำคัญอย่างยิ่งต่อการประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่ถ้าตัววัยรุ่นเองไม่รู้วิธีพัฒนาสิ่งที่ชอบให้เป็นความรู้สู่อาชีพในวันข้างหน้า โอกาสของการประสบความสำเร็จในการทำงานก็คงจะมีน้อยมากอย่างน่าเสียดาย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแนะนาว รายการที่ช่วยให้น้องๆทุกคนได้รู้จักพรสวรรค์และความถนัดของตนเอง เพื่อให้เลือกตรงสายการเรียนที่ใช่ ให้ตอบโจทย์ทั้งกับตัวเอง และความต้องการของโลกอนาคตค่ะ คงเป็นที่น่าเสียใจมากเลยนะคะ ถ้าเกิดน้องๆหลายๆคนเนี่ยยอมทิ้งความฝันหรือว่าพื้นฐานความถนัดของตัวเอง แล้วก็ไปเลือกเรียนสายการเรียนที่ตัวเองไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าจำเป็นต้องเลือกเรียนไปอะค่ะ เพราะว่าไปแคร์คนอื่น ไปแคร์กระแสสังคม หรือว่าค่านิยมของคนรอบข้าง แต่จากประสบการณ์ของครูพี่บิมที่เคยเจอมานะคะ ก็มีหลายคนค่ะที่เขาไม่ยอมทิ้งความฝันของตนเองค่ะ เขารู้ในสิ่งที่เขาชอบค่ะ และเขาก็เลือกเรียนสายการเรียนที่ใช่ เรียกได้ว่าไม่แคร์ไม่สนใจกระแสสังคมหรือว่าคนรอบข้างเลยค่ะ และทุกวันนี้นะคะ เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกๆวันอีกด้วยค่ะ
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อรองรับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ รวมทั้งโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ส่งผลให้ประเทศไทยมีการพัฒนาในหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือ ระบบขนส่งทางราง เพื่อตอบโจทย์การแข่งขันและส่งเสริมการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมให้เจริญเติบโต การพัฒนาระบบขนส่งทางรางได้สร้างโอกาสสู่เส้นทางอาชีพใหม่ๆ หลายแขนง วันนี้แนะนาวและครูพี่บิมพาทุกคนมาอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เพื่อจะพามาทำความรู้จักกับสาขาวิชา เทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง เรามาดูกันว่าที่นี่เขาเรียนกันอย่างไร และการที่วิทยาลัยตั้งอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี นั้นสร้างโอกาสพิเศษอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า
ภายใต้โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะครับ ซึ่งเป็นโครงการในการพัฒนาที่สำคัญของประเทศ จะทำให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ จะถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ทั้งกระบวนการผลิตและก็วิธีคิดของคนในองค์กร มันเป็นโอกาสและเป็นความท้าทายของภาคการศึกษาที่จะเกิดการเรียนรู้ให้เท่าทัน
หลักสูตรนี้นะครับเราได้ปรับให้สอดคล้องกับตัวคุณวิชาชีพ เราได้ทั้งหมด สิบสาม อาชีพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนายสถานีนะครับ ช่าง ซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง ช่างซ่อมบำรุงตัวรถไฟนะครับ ช่างซ่อมบำรุงระบบช่วงล่างของรถไฟ ช่างซ่อมบำรุงระบบอาณัติสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับรถไฟทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากอยู่พอสมควรทีเดียว เป็นหลักหมื่นถึงเกือบเกือบหลักแสนนะครับสำหรับตัวทางรถไฟที่จะเกิดขึ้น
เราได้เห็นถึงโอกาสดีๆ และความต้องการแรงงานในสาขาวิชานี้กันแล้ว ในช่วงหน้าครูพี่บิมจะพูดคุยกับน้องๆ ทั้งน้องที่กำลังเรียนอยู่ที่นี่ และน้องๆม.ต้น ที่มีความสนใจจะเรียนต่อในวิทยาลัยแห่งนี้ คอยดูกันสิว่าพวกเขาจะมีพรสวรรค์อะไรกัน และจะสามารถพัฒนาพรสวรรค์ให้รองรับอนาคตได้ในแบบไหนกันบ้าง strengthsfinder คือแบบทดสอบทางจิตวิทยา เพื่อค้นหาพรสวรรค์ที่มีความแม่นยำสูง บุกเบิกคิดค้นโดย ดอน คลิฟตัน ผู้ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากสมาคม American Psychological Association พรสวรรค์ที่เป็นผลลัพธ์จากแบบทดสอบมีอยู่ สามสิบสี่ พรสวรรค์ ซึ่งจำแนกได้เป็น สี่ กลุ่ม โดยครูพี่บิมได้เรียกกลุ่มพรสวรรค์ว่า บ้าน เพื่อให้ง่ายต่อการพูดคุย ได้แก่ กลุ่มพรสวรรค์บ้านมือหรือกลุ่ม Executing มีลักษณะโดดเด่นแบบนักปฏิบัติ บ้านปาก หรือกลุ่ม Influencing มีลักษณะโดดเด่นแบบนักสื่อสาร บ้านใจ หรือกลุ่ม Relationship Building มีลักษณะโดดเด่นแบบนักสร้างความสัมพันธ์ และบ้านสมอง หรือกลุ่ม Strategic Thinking มีลักษณะโดดเด่นแบบนักคิดเชิงกลยุทธ์ วันนี้ครูพี่บิมได้ชวนน้องภู และน้องเบนซ์ สองรุ่นพี่ที่กำลังศึกษาในสาขาวิชานี้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การเดินตามความฝัน พร้อมกับร่วมค้นหาพรสวรรค์ของตัวเอง
ผมชื่อนายภูวดลจิตอารีชื่อเล่นชื่อภูนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับชั้นปวสสองแผนกระบบรางวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีครับ ส่วนตัวผมเห็นว่าทางรถไฟหลายที่เลยครับที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้ครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมเรียนจบไปจะมีงานทำ
ชื่อนางสาวจินตนาไซทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางรางค่ะ ที่ตัดสินใจมาเลือกเรียนสาขานี้นะคะ ก็เพราะว่าเราเรียนแค่สองปี แต่ว่าเราได้ทั้งวุฒิไทยแล้วก็วุฒิจีนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการหาประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ได้หลายทางมากขึ้น
นอกจากน้องภูและน้องเบนซ์ซึ่งเรียนสาขาระบบขนส่งทางรางกันทั้งคู่แล้ว ก็ยังมีน้องมัธยมต้นอีกสองคนที่สนใจเรียนวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีในสาขาอื่นๆ คือน้องเนม และน้องส้ม มาร่วมพูดคุยกับครูพี่บิมและรุ่นพี่ทั้งสองอีกด้วย
ชื่อนางสาวนันทพัฒน์จตุพรพรหมชื่อเล่นชื่อเนม เรียนอยู่โรงเรียนบ้านบึงมนูวิทยาคารค่ะ ที่อยากเรียนสถาปัตย์เพราะว่า อยากเรียนนะคะแบบ รู้สึกว่ามัน ก็ดีอะค่ะ หางานน่าจะง่าย
ชื่อนางสาวเอมิกาช่อรามชื่อเล่นชื่อส้ม มาจากโรงเรียนบ้านบึงมนูนวิทยาคารค่ะ แผนกช่างกลโรงงานค่ะ เขาก็บอกว่าสาขานี้ดีค่ะ ถ้าจบไปก็มีงานทำ ถ้าเกรดเราถึงไปสมัครที่ไหนเขาก็รับค่ะ
ครูพี่บิมเริ่มต้นการพูดคุยในวันนี้ โดยสอบถามถึงความชอบและความสนใจของน้องๆแต่ละคน
วันนี้เราจะมาหาความสุขกัน ซึ่งเรายังไม่รู้เนาะว่าความสุขของเราในอนาคตจะเป็นอะไร ลองนึกซิ ถามพี่ภูก่อนไหม พี่ภูให้จินตนาการหรือว่าบอกความรู้สึกที่พี่ภูชอบ แบบถ้าเป็นสิ่งเนี้ยจะชอบ ชอบทำกิจกรรมหรืองานอดิเรกแบบนี้พี่ภูลองคิดแบบความชอบหรือความถนัดของตัวเองสิ
ส่วนตัวผมถ้าเกิดเป็นทางการหน่อยก็จะชอบในเรื่องที่ใช้ความจำครับ ไม่ชอบอะไรที่มันต้องคิดเป็นกระบวนการผมชอบจำมากกว่า
เป็นยังไงบ้างของหนู ถ้าต้องให้จำแบบพี่ภู
หนูไม่จำค่ะ
แล้วทำยังไงถ้ามันจำเป็นต้องจำ
ให้เพื่อนจำ
ให้เพื่อนจำเออเห็นไหมแต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกันพี่ภูชอบจำพี่ไม่ต้องจำใช้วิธีอื่นมีอย่างอื่นอีกไหมภูที่แบบถนัดชอบ
ชอบคุยครับแล้วก็ชอบชอบ present ประมาณว่าเป็นงาน present
ถ้าทำงานกลุ่มอ่ะจะเป็นตำแหน่ง
ผม present
เป็นตำแหน่ง present โอเคชอบพูดคุยชอบ present เบนเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> ถ้าทำงานกลุ่มจะเป็นตำแหน่งไหน
เออเป็นคนทำมากกว่าแล้วก็ให้เพื่อน present ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพูดถึงการเรียนบ้าง เออชอบเรียนวิชาอะไร ฟังดีๆนะ ไม่เข้าเรียน ไม่อ่านหนังสือ ไม่มีคนบังคับผ่าน ไม่เข้าเรียนเลยนะถ้าไม่อ่านหนังสือก็ได้มีความชอบอ่ะอ่ะส้มก่อน
อะไรคะ
วิชาวิชาเออ
พละค่ะ
เนมพละได้ไหม
ได้ค่ะ
พละได้ศิลปะได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อุ๊ยอันนี้ให้เขาอยู่ด้วยกันเบน น้องถนัดพละและศิลปะ
ศิลปะได้นิดหน่อยค่ะ
ศิลปะได้นิดหน่อย
พละนี่คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
ของภูได้ป่ะพละ
พลาได้เลย
อ่ะสบายสบายมาเบนค่ะวิชาเรียนเอาแค่คิดกันแบบพร้อมๆกันเลยไทยสังคม
ได้ค่ะ
ทำไมเสียงดูมั่นใจ <laughs> อังกฤษ
พอได้ค่ะ
เห็นไหมแต่ละวิชามันมีพื้นฐานของเทคนิคไม่เหมือนกัน เราก็จะพอเดาๆได้ว่าเราเป็นคนชอบจำชอบคิดหรือว่าชอบปฏิบัติมันก็จะพอบ่งบอกได้ถึงพรสวรรค์ของเราสมมุติพี่บอกส้มส้มจะต้องเป็นคนพูดหน้าชั้นเสมอ เป็นไง
ไม่ค่ะ
<laughs> รอดไหม
ไม่รอดค่ะ
ไม่รอดเนมพี่จะให้เนม วาดรูปทั้งวัน เป็นไงบ้าง
ก็เมื่อยค่ะ
เหนื่อยทำได้ไหม
ก็ทำได้ค่ะ
ให้เลือกระหว่างวาดรูปทั้งวันกับ present หน้าห้อง
วาดรูปค่ะ
ส่วนพี่ภูคิดคำนวณเลขและระบบน้ำหนักทั้งหมดของเรา
ไม่เอาครับ
ไม่น่าจะไหวพี่ภูจากอารมณ์ยิ้มแย้ม drop ลงทันที ส่วนพี่เบนซ์พี่จะให้พี่เบนซ์ เรียนแบบอ่านหนังสือจดเลคเชอร์มาติวเพื่อนๆได้ไหม
จดเลคเชอร์
ได้ แต่จะให้พี่เบนซ์พูดตลอดทั้งวันห้ามหยุดเป็นดีเจ
ไม่เอาเลยค่ะ
เห็นป่าวว่าแค่เราพูดกันแบบคร่าวๆเล่นๆน่ะเราจะพอเดาๆหรือว่ารู้ตัวเองอะว่าสิ่งเนี้ยชอบไม่ชอบได้ ถ้าเกิดมีคนมาบังคับให้เราทำสิ่งที่เราไม่ชอบตลอดเราก็ไม่น่าจะโอเค ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน่ะ เป็นฤกษ์งามยามดีฤกษ์งามยามดีของพวกเราที่เรามาเจอกันเดี๋ยววันนี้ ครูจะให้พวกเราอะทำแบบทดสอบที่เป็นการค้นหาพรสวรรค์ของตัวเองแล้วเรามาดูกันว่าพรสวรรค์ของเราอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะรู้จักตัวเองได้ยังไง แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในตัวเองไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเลือกเรียน หรือว่าฝึกงานหรือว่าทำอาชีพหาเงินเลี้ยงตัวเองในอนาคตได้
แบบทดสอบค้นหาพรสวรรค์จะมีคำถามทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้อ โดยแต่ละข้อจะมีเวลาจำกัดเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น ผู้ทำแบบทดสอบจึงต้องใช้สัญชาตญาณหรือความรู้สึกแรกเพื่อตอบคำถาม โดยไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขคำตอบได้ ดังนั้นแบบทดสอบนี้จึงมีแนวโน้มที่จะสะท้อนความเป็นตัวตนและพรสวรรค์ของผู้ทดสอบได้อย่างแม่นยำและชัดเจน แนะ now ได้จัดทำแนะ now โพลขึ้น เพื่อสำรวจความคิดเห็นจากกลุ่มตัวอย่างว่า ผู้ที่จะเรียนด้านระบบขนส่งทางราง น่าจะต้องใช้พรสวรรค์กลุ่มไหนเป็นหลัก ซึ่งคนส่วนใหญ่ลงความเห็นกันว่าผู้ที่จะเรียนในสาขาวิชานี้ได้ น่าจะต้องมีพรสวรรค์ บ้านมือ และบ้านสมองเป็นหลัก เรามาลองเทียบเคียงกับพรสวรรค์ของน้องภูและน้องเบนซ์กันดีกว่า ดูสิว่าคนที่เรียนอยู่จริงๆ เขามีพรสวรรค์อะไรกันบ้าง
และที่อยู่ต่อหน้าน้องๆทุกคนนี่ก็คือรายงานพรสวรรค์ที่แต่ละคนได้ทำแบบทดสอบกันแล้วนิสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเห็นไหมว่าขนาดพรสวรรค์เหมือนกันน่ะเรายังขีดไม่ครบทุกบรรทัดเลยและเขาว่ากันว่าเพื่อนกันน่ะมันจะมีพรสวรรค์นะที่เชื่อมกันลองดูของส้มกับเนมดีกว่าเพื่อนกันแก๊งนี้อ่ะมีตัวไหนชนกันบ้าง
ผู้ไม่ทอดทิ้งค่ะ
ผู้ไม่ทอดทิ้งของส้มเบอร์
สามค่ะ
เบอร์สามค่ะ
ของ เบอร์สามเบอร์เดียวกันไม่ทอดทิ้งเหมือนกันเดี๋ยวมาบอกว่าคืออะไรมีชนน้องไหม
มีครับ
อ่ามีชนน้องภูชนน้องอะไร
ผู้ไม่ทอดทิ้ง
ภูไม่ทอดทิ้งเหมือนกันค่ะ
เบอร์เดียวกันด้วย
เบอร์สามกันด้วยอ๋อโอเคของเบนซ์
ไม่ตรงเลยค่ะ
ไม่ตรงกับใครเลย เพราะอะไรพี่เบนซ์ถึงไม่ตรงรู้ไหมจำได้ไหมตอนเราคุยเรื่องการเรียนอ่ะ พี่เบนซ์ดูจำได้เรียนได้ จดเลคเชอร์ก็ได้ คำนวณก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความโดดเด่นของพี่เบนซ์น่ะก็อาจจะคนละแบบกับเราผู้ไม่ทอดทิ้งเดี๋ยวเนมกับส้มลองฟังเพราะว่าอันดับมันเท่ากันแต่ลองดูนะว่าสิ่งที่ภูเล่าและรู้สึกอะเราเป็นได้เบอร์นั้นไหม
ผมชอบประโยคที่มันบอกว่าคุณไม่ชอบเห็นใครสักคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคุณต้องมามองดูกลุ่มของคุณจากข้างนอก
มันเป็นความรู้สึกยังไง
ผม ความรู้สึกแบบมันมันเคว้งคว้างอะแบบ เคยอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนกันเงี้ยครับแล้วบางทีแบบจับกลุ่มแล้วคนมันเต็มเงี้ย แล้วเราต้องอยู่ข้างนอก หรือว่าคนคนหนึ่งอะต้องไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราผมรู้สึกว่าเขาต้องรู้สึกแย่มากอะผมไม่ชอบให้ คนอื่นมันรู้สึกแย่ครับ
และแก้ปัญหายังไงตอนนั้นอะ
ถ้าเกิดมีคนหนึ่งไม่ได้อยู่ก็แตกกลุ่มไปเลยก็ไปอยู่กับคนอื่นเลย
แตกให้หมด
ใช่เท่าเทียม
เท่าเทียมแตกให้หมดเท่าเทียมเป็นไหมส้ม หนูมีขีดเส้นใต้ของผู้ไม่ทอดทิ้งไหมความรู้สึกของของของเราอะ
เป็นผู้ที่ไม่ชอบตัดสินใครค่ะ
เออไหนลองเล่าสิ อยากเหตุการณ์อันไหนที่ไม่ชอบตัดสินใครยังไง
เวลาทะเลาะกันค่ะ
อ่า
แล้วค่อยให้หนูแบบเป็นฝ่ายกลางค่ะ
มันจะรู้สึกยังไงตอนนั้นมันจะพยายามหาคนผิดหรือว่ามันยังไงตอนนั้นไหนลองเล่าความรู้สึกสิ
ก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันค่ะ
อ๋อแล้วถ้ามันจำเป็นต้องตัดสินเราจะทำยังไง
ก็ไม่คุยด้วยทั้งสอง ไม่ต้องคุย
ไม่เลือกใครเลย โอ้โหนี่เขามีความเขาก็มีความเด็ดเดี่ยวของเขานะดูนะทั้งๆที่พรสวรรค์ตัวเดียวกันนะอ่ะของเนม
รู้สึกรื่นรมย์กับชีวิตมากขึ้นเมื่ออยู่กับท่ามกลางเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว เพื่อนหรือคนที่ไม่รู้จักค่ะ
เออ มันมีความรู้สึกยังไงบ้างไหนลองไหนลองเล่าสิเนมลองนึกสิลูก
เวลาอยู่กับเพื่อนก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะ ได้เล่นด้วยกัน
อืม
ได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน
ต้องอยู่ครบไหม
ก็ครบค่ะ
ไม่ครบได้ไหม
ก็รู้สึกว่าขาดใครไปคนหนึ่งอะค่ะ
มันไม่ค่อยโอเคหรอ
ใช่ค่ะ
แม้น้องภู น้องเนม และน้องส้มจะมีพรสวรรค์ของผู้ไม่ทอดทิ้งในลำดับเดียวกัน แต่ทั้งสามคนก็อธิบายลักษณะตัวตนในพรสวรรค์ข้อนี้ที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจน แล้วลักษณะร่วมของผู้มีพรสวรรค์ผู้ไม่ทอดทิ้งนั้นเป็นอย่างไร มีแง่มุมไหนที่ควรระวังหรือเปล่าสำหรับพรสวรรค์ข้อนี้
พรสวรรค์ของผู้ไม่ทอดทิ้งนะ จะเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่อยากทิ้งใครไว้รวมถึงตัวเองถูกทิ้งไม่โอเคถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มเพื่อนไปคบพร้อมกันมีความสุขมากกว่าค่ะ แต่ถ้าบางคนน่ะไม่ได้เฝ้าระวังว่าตัวเองมีพรสวรรค์ข้อเนี้ย บางทีทิ้งใครไม่ได้เลยเก็บหมด เก็บหมดทุกอย่างไม่ทิ้งใครเลย ไม่ทิ้งกระทั่งว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วผิดก็ไม่ทิ้ง ดังนั้นเราต้องระวังว่าเรามีพรสวรรค์ข้อนี้แต่เราต้องตัดสินใจและตัดใจได้ถ้าเกิดจำเป็นต้องทิ้งก็ต้องทิ้ง ถ้ามีเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องคบก็ต้องไม่เศร้า
ใช่เลยมันคือเนี่ยมันคือตัวของผมมันถูกอะ
เวลาทำอะไรเป็นกลุ่มแล้วปล่อยเพื่อนคนหนึ่งไว้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่พอใจอะค่ะ ต้องให้เพื่อนเข้ามาด้วย
หลังจากที่เราได้รู้จักพรสวรรค์ร่วมกันของน้องภู น้องเนม และน้องส้มกันไปแล้ว ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าน้องเบนซ์จะมีพรสวรรค์ข้อไหนที่โดดเด่นแตกต่างไปบ้าง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน หลังจากที่เราได้ทราบถึงพรสวรรค์ร่วมของน้องภู น้องเนม และน้องส้มกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูกันซิว่าน้องเบนซ์จะมีพรสวรรค์เด่นๆในด้านใดอยู่บ้าง
อ่ะงั้นฟังพรสวรรค์ของผู้ไม่ทอดทิ้งแล้วฟังของพี่เบนซ์มาพี่เบนซ์หยิบมาสักตัวหนึ่ง
Learner ค่ะ ความอัศจรรย์ของข้อมูลเล็กๆน้อยๆ
เออทำไม
เหมือนแบบพวกสัตว์แปลกๆ ต้นไม้แปลกๆ ที่เราไม่เคยเห็น
เออเขาชอบเรียนรู้ชอบ
ชอบมากค่ะ
ชอบมาก ชอบมากขนาดไหนไหนลองเล่าสิ
มันขึ้นมาตามอินเทอร์เน็ตเนี้ยแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเออมันอยู่แบบไหน กินยังไง ต้องดูแลยังไง
เออชอบมากดูดิทั้งๆที่แบบไม่ได้มีประเด็นของจำเป็นต้องรู้เลยนะอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมา ฉันเห็นปุ๊บ ฉันอยากหา
เป็นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นเป็นไหม
ไม่
learner นี่คือกระบวนการเรียนรู้ชอบเรียนรู้ชอบแบบเห็นนู่นเห็นนี่แล้วอยากจะแบบเรียนรู้ของภูเป็นไหม
ก็เป็นครับก็เป็นหนักเลยด้วย
เออรู้สึกยังไง
ชอบศึกษาประวัติศาสตร์แบบพวกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรเงี้ยว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรว่าเหตุการณ์มีอะไรบ้างมันน่าสนใจอ่ะมันอยากเรียนรู้ไปเรื่อยอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอาไปใช้ไหม
ไม่ได้เอาไปใช้ครับแค่อยากรู้เฉย
แล้วทำไมถึงต้องไปรู้ด้วย
ๆมันอยากศึกษาครับมันน่าเรื่องมันน่าสนใจสำหรับผมมันน่าสนใจมากก็เลยศึกษา
ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้เอาไปใช้
ใช่ครับ
แต่ก็เรียนรู้
ใช่ครับ
เบ้นเป็นไหม
เป็นค่ะ
ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเรียนรู้
ใช่
มันมีความสุขในการทำงานที่จะเรียนรู้นั้น ไม่ได้ใช้ก็เรียนรู้ พรสวรรค์ของนักเรียนรู้นะที่ใช้คำว่า learner เป็นคนที่ชอบกระบวนการเรียนรู้โดยที่ไม่มีความจำเป็นต้องเรียนรู้ก็ชอบไม่ได้เอาไปใช้ก็ชอบอยากจะเรียนพิเศษทุกอันถ้าเกิดมีให้เรียนฟรีได้จะชอบมีงานสัมมนาอะไรที่ทำให้ลงสัมมนาได้และเกิดความรู้ได้ฟรียิ่งดีถ้าต้องจ่ายตังค์อยากรู้มากก็จะทำนี่เขาพยักหน้าแรงสำหรับเรา ไม่ค่ะ <laughs> โอเค สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าสมมุติว่าจำเยอะๆอยู่ในกล่องสมองอะ แต่มันมีจำนวนจำกัดเดี๋ยวมันจะล้นเหมือนคอมพิวเตอร์อะเมมเต็มเมมเต็มก็อึ้งอึ้งแล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้เพราะมันเยอะไปหมด
เราลองมาฟังความเห็นของน้องภูและน้องเบนซ์กันดีกว่า น้องๆ มองว่าการได้รู้จักพรสวรรค์ของตัวเองนั้นมีประโยชน์อย่างไร และนำมาพัฒนาปรับใช้ในรูปแบบไหนกันได้บ้าง
ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าผมได้รู้รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ในพรสวรรค์ห้าข้อนี้ส่วนใหญ่ผมจะเป็นมนุษยสัมพันธ์พูดคุยมากกว่าผมได้ใช้ตรงจุดจุดนี้เพื่อสานสัมพันธ์กับที่ทำงานเพื่อให้แบบทำงานกันได้ราบรื่นคุยกันได้ครับ
หนูว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเรามากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราเรียนเราอยู่กับตัวเองใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแบบว่าหลงลืมว่าอันไหนเนี่ยคือข้อจุดเด่นจุดด้อยของเรา แล้วเราเนี่ยควรจะพัฒนาตัวไหนต่อ ควรจะดึงศักยภาพตัวไหนของเรามาใช้ในอนาคตนะคะ
เรามาลองฟังน้องเนมและน้องส้มกันบ้างว่า พอรู้จักความถนัดและพรสวรรค์ของตนเองแล้ว น้องๆ มองยังไงกับเส้นทางเรียนต่อที่แต่ละคนคิดไว้ให้ตัวเอง
หลังจากที่พี่บีมบอกแล้วก็ยังเหมาะกับเรียนสถาปัตย์อยู่ค่ะ เพราะว่าวาดรูปเป็นค่ะ คณิตก็พอได้ พี่บีมก็บอกว่าให้ฝึกวาดรูปเป็นประจำ แล้วพอเรียนก็จะได้เองอะค่ะ
หนูอยากเรียนช่างกลอยู่แล้ว แล้วพอได้ฟังครูพี่บีมพูด หนูเหมาะกับการเรียนช่างกล เพราะว่าเป็นนักกลยุทธ์ แล้วก็มีความรู้รอบคอบ ก็เหมาะกับการเรียนช่างกลค่ะ
น้องๆ แต่ละคนยอมเลือกเส้นทางเดินในแบบฉบับของตัวเอง ตามความถนัดและชื่นชอบของตัวเอง ซึ่งครูพี่บิมก็ได้อธิบายเน้นย้ำถึงการนำพรสวรรค์มาใช้ในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าแต่ละคนจะมุ่งสู่เป้าหมายใดก็ตาม
พี่พิมได้บอกพรสวรรค์ของแต่ละคนแล้วก็วิธีการนำไปใช้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะประสบความสำเร็จได้ มาจากพรสวรรค์และความถนัดของเรา ชอบใช่ก็ต้องเลือกการเรียนและอนาคตให้ตรงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จได้มาจากพื้นฐานของพรสวรรค์เราเอง แต่อย่าลืมพรสวรรค์เนี่ยมันจะต้องเติมความรู้และทักษะไปด้วย ไม่งั้นน่ะมันไม่ถูกขัดเกลา ให้เป็นจุดแข็ง เราจะสำเร็จได้ต้องเป็นจุดแข็ง เมื่อกี้ที่บอกไปว่าพรสวรรค์เป็นทั้งบวก หลายครั้งก็พลาด เป็นลบ เป็นอคติที่ถูกมองจากพรสวรรค์ของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนำพรสวรรค์ไปใช้ เติมทักษะและความรู้ เพื่อให้เลือกเรียนแล้วก็มีอนาคตประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ
จากผลการทดสอบพรสวรรค์พบว่าหนึ่งในห้าพรสวรรค์โดดเด่นของน้องเบนซ์ก็คือผู้ใฝ่รู้ซึ่งอยู่ในกลุ่มบ้านสมองสอดคล้องกับความคิดเห็นของกลุ่มตัวอย่างแนะแนวโพ แต่ขณะเดียวกันน้องภูซึ่งเรียนในสาขาเดียวกัน ก็มีพรสวรรค์ของผู้ไม่ทอดทิ้งซึ่งอยู่ในกลุ่มบ้านใจอันเป็นกลุ่มพรสวรรค์ที่กลุ่มตัวอย่างเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะมีในคนที่เรียนสาขาวิชาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง สิ่งนี้สะท้อนธรรมชาติของสังคมในทุกสาขาอาชีพซึ่งย่อมต้องอาศัยบุคลากรที่มีคุณลักษณะหลากหลายมาผสานจุดแข็งเข้าด้วยกันสู่ความสำเร็จในแต่ละภารกิจการงาน แล้วน้องๆที่อยากเรียนในสาขาวิชานี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างเราไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ของสาขากันเลย
สำหรับนักศึกษาที่สนใจอยากจะมาเรียนระบบรางอย่างน้อยสุดมาปูพื้นฐานในเรื่องของเครื่องกลเรื่องของช่างยนต์เรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรื่องของ สาขางาน โยธาอย่างพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเอามาปรับประยุกต์ได้ง่ายขึ้นนะครับนักศึกษาจะมีพื้นพอมาเรียนแล้วเนี่ยนักศึกษาจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือจะต่อยอดไปได้เร็ว
การเรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งทางรางมีอยู่ในมหาวิทยาลัยเช่นกัน น้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในสายสามัญก็สามารถมุ่งสู่สาขานี้ได้มีมหาวิทยาลัยเปิดสอนอยู่หลายแห่งทั่วประเทศซึ่งแนะแนวได้รวบรวมตัวอย่างมาไว้ให้แล้ว
การเลือกการเรียนไม่ว่าจะเรียนสายไหนก็ตามค่ะ ขอให้น้องๆนะคะ ทุกคนชอบ แล้วก็รู้จักตัวเองให้มากพอค่ะ ยิ่งถ้าเกิดรู้จักพรสวรรค์ของตัวเองด้วยเนี่ย ก็จะทำให้อะไรๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อรู้จักพรสวรรค์แล้ว อย่าลืมเพิ่มความรู้และทักษะพัฒนาเป็นจุดแข็ง จุดแข็งนี้แหละค่ะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเรียน อาชีพการงาน และก็รวมถึงการประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยิ่งถ้าเรารู้จักตัวเอง แล้วก็รู้จักพรสวรรค์ของเรามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งทำตามความฝันของเรา แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ แล้วอย่าลืมมาติดตามชมกันใหม่นะคะ กับ แนะnow The Vocational Series สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ